จากข้อมูลที่เราวิเคราะห์กันไปและจากคำใบ้
ไปสนามแข่งไปสนามแข่ง
เรามั่นใจว่าอยู่แถวๆนี้แหละจริงๆ แล้วแผนของเราที่จะไปบ้านรุดอ่ะ
จุงกูก็เล่นหมด
นี่ตอนไหน
แต่บ้านรุดไม่ได้อยู่ในคำใบ้ใน
ขอร้องพี่เสือผมขอแลกผลฟ้าครั้งเดียวผมจะไม่ขออะไรอีกเลย
มีถังขยะลอยฟ้า
ไม่ใช่ถังขยะลอยฟ้า
อ้าวแล้วทำไมมันไม่ขึ้นสีเขียววะ
จากที่เนสส่งคำใบ้มา เราเห็น
ทำไมไม่ขึ้นสีเขียวอ่ะ
เป็นโรงงานเป็นหลัง
เฮ้ย
สีส้มแล้วก็จะมีบ้านหลังเล็กๆหลังคาสีเขียว เราก็เลยดูแมปแบบดาวเทียมแบบนี้นะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล็กแล้วเล็ก
ส้มขนาดใหญ่ แล้วก็หลังคาสีเขียว
คนยุ่งกูอยากคุยกัน
ฮันแน่ฮันแน่
ใครก็ได้ขอใครก็ได้ขอแลก
ทำไมเมาส์มันเป็นอะไรวะเมาส์ดู
ครั้งเดียวจะไม่ขออะไรเลย
จังวะ
พี่เสือผมขอละผมขอแลกผลฟ้าครั้งนี้ครั้งเดียวผมจะไม่ขออะไรอีกเลย
ดิวิ่งกูไล่ต่อยอ่ะดิ
มา
ดิวิ่งกูไล่ต่อ
ก็มาดิมาดิโอ้ยโอ้ย
ใช่ผมว่ากินข้าวแล้วรอขับสีคำใบ้ดีกว่า
สั่งอะไรกินเอง คลิปนี้ยากจริงๆรอคำใบ้ต่อไปครับ
กูแพ้แน่นอนเวลกูไม่ได้
และส่งรูปภายในวง
มันมีคนมายุ่งดูดิ
ทำให้พวกเขางง
เอาดิไอสัตว์มึงใช้ skill ใส่กูก็ skill เดียวกูเล่นมันตาย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูจะตาย damage แม่งแรงเกินอ่ะ
ห่างจากนี้
เวลตันแม่ง damage โคตรแรงเลยอ่ะ
เป็นไปไม่ได้
ไอ้ก็ไอพี่เสืออัพขนตัน
แคปรูปหลอกแน่นอน
ไม่กวดดาบ
เขาตอนนี้กำลังปั่นประสาท
เอาเหรอไม่รู้
เขาอยู่แถวนี้แหละ
มา
นี่จ้ามานี่จ้ามานี่จ้า
แม่งห่างกันแบบ30 กิโลอ่ะ
ส่งรูป
ตอนนี้ที่สังเกตนะเลือดไอพี่เสือแทบไม่ลดอ่ะไอเลือดไอบิ๊กเลือดเหลืองอ่ะ
แต่เขาดูใน Google Map
โป้งโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ได้หลอกเขายืนยันอีกทีผมไม่ได้หลอก
อันนี้คือกูออนให้สุดเลยเด้อบิ๊กเด้อ
ที่มันมีวง
โอ้อ่อนให้
ผมอยู่ภายในรัศมีวงนี้
มาสู้สิ
และอีกรูปหนึ่งก็คือรูปมั่วไม่เกี่ยวอะไร
มันนี้หลอกเรา
เป็นตู้แน่
ไม่ไปหรอก
เป็นตู้แน่
ไอ้เนี้ย
เป็นตู้แน่โป้ง
ไม่ไป
ใช่แสดงเราใกล้เขามากเขาเลยหลอกให้ไปที่อื่น
คอมโบ ป้องเอ้ยครึ่งหลอดเฮ้ยครึ่งหลอด เอาจะไปไหนวะ
โอเคครับผมตอนนี้เนสก็ได้ส่งคำใบ้ใหม่มาแล้วนะระหว่างที่เรากินข้าวกันนะครับคือ
แตก
ผมอยากโดนเจอนะครับผมอยากโดนเจอนะครับ
ชนะได้ไงวะ
เห็นไหมมีน้ำข้างหลังน้ำมันสวย
ลูกเขาอยู่
พี่ขอลอง PVP ด้วยหน่อย
เฮ้ย
สปอ
skill
เยี่ยม เน็ตกูดีดีไอสัตว์หลุด
แตกก็เหรอ
เดี๋ยวขับเรียบคลองเลยโอเคไป
กูหลุดไอเด็กนรก
มาดิเอฟมาดิ
อันนี้กูไม่นับนะ เอาดิอันนี้กูไม่นับนะดิ
ดาว
เหลี่ยมแบบเนี้ย
เด็กพี่เสือปีกูจัดเป็น skill เลยอ่ะ มา ปอ
โอ้
เราไปสนามมวย
อ๋อ กูโดน skill เดียว
เขาจะไปสนามมวย
แบบนี้มึงฆ่ากูเถอะ ฆ่ากูเลย
เปอร์เซ็นต์
ไม่น่าใช่ตรงนี้
ฟอร์เรนเนอร์ใครวะ
ผลยังไม่
กูจะฆ่ามึงอย่างทรมานโอ๊ยโอ๊ย
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ไปสนามมวยรังสิตพี่ชับ
ขอบคุณจ้า
จะฆ่ามึงอย่างทรมาน
มีเซนมีเซน
กูบอกแล้วกูจะฆ่ามึงอย่างทรมาน
มีเซน
ไก่มาล้าล่ะ
อ๋อ
เซนไปเตี๋ยวไก่มาล้ากันไปกินเสร็จปุ๊บ
เออมาดิกูโดนหมัดทุกสอง skill กูเลือดแดงละ
จะบินไปไหน
เดี๋ยวเปิด map ของเขานะซูมเข้าไปเขาถ่ายรูปมาว่าอยู่กับน้ำแสดงว่าเราต้อง
โอ้โอ้อีดวงจันทร์ด้านหลังนี่ทำให้กูมองไม่เห็น
เฮ้ยโลตัสรังสิตนี่ตอนนี้มี
มองไม่เห็น
จะไปไหนเอ
ไม่อ่อนให้กูเลย
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน
ทำไม บอยเพียวชับนะ
ไม่อ่อนให้บ้างเลย
เฮ้ยกด
อ่ะ
skill ผิดไอเอฟตายโอ้โห ไอที่บ้า
ต่อไป
กูจะกด skill ไอ้นี่ไหม
ให้วงแดงเล็กลงมากราชมีวงแค่
เอฟเอาใหม่
2 กิโล
ทีนี้กูจะเอาจริงแล้วนะไอ้สัตว์
มองรอบ
มึงเหลี่ยมกูทีนี้กูจะเล่นจริงแล้วนะ
แพ้ก็อย่าเสียแพ้ก็เอาบท
กูไปหาแลกผลอื่นกูไปหาแลกผลพระดีกว่า
เกาะไม่ไกลจาก
มึงเหลี่ยมไอ้เหี้ยมึงเหลี่ยมตอนกูหลุดขอเก็บเข้าใหม่แป๊บ
แล้วก็เดินไปสัก 50 เมตรแล้วถ่ายรูปกับ
เสือมันขอแลกผลพระผมขอร้อง
ฟิวเจอร์ดีกว่า เพื่อไม่ให้เขารู้ว่าผมอยู่ฟิวเจอร์ ให้เขาคิดว่าผมอยู่ในหมู่บ้านแถวๆนี้ แล้วก็เดี๋ยว
เก่งได้แค่เหลี่ยม
เสือมันขอแลกผลพระ ผมขอร้องผมกราบละ
เดี๋ยวเก็บข้าว
มึงขอแม่กูตบหัวทิ่ม
อย่ามาเหลี่ยมกูนะ
ผมขอแลกผมขอผลพระผมขอผลพระผลเดียวผมจะไม่ขอให้พี่แบบนั้นไม่ได้อะไรเลยผมขอแค่ผลผมขอแค่แลกผลพระอย่างเดียว
จากผมไม่เกิน 2-3 กิโล
ขอร้อง
ไม่ลงไม่รู้แล้ว
ไม่หยุดเดี๋ยวกูตบหัวทิ่มเลยนะ
ไม่น่าจะได้ไปแล้วพี่ชับ
ผมขอร้องขอแค่ผลพระผลเดียวขอแลก
สระน้ำที่เขาอยู่แล้ว
เดสส่งมาล่าสุด
ขอร้องถือว่าให้เด็กขอทานตัวน้อย
แต่เขาจะอยู่ในหลืบเลย
ตัวเล็กตัวน้อยๆพ่อไงสัตว์ตัวอ้วนอย่างควายเลยมึงอะ
ๆผมขอร้องพี่เสือขอแค่ผลพระผลเดียวแล้วผมจะไม่ยุ่งกับพี่อีกเลยผมขอแค่
มันรู้สึกดีมาก
ผลพระอย่างเดียว
ยืดขา
คราวนี้ของจริงแล้วนะไม่มีอ้างนะครับ
ที่จอดรถอยู่นี้ผม
มึงอะไอสัตว์ กูไม่ได้อ้างอันนี้กูพูดของจริงไอ้เหี้ยมึงเหลี่ยมฉะนั้น
ผมจะถ่ายรูปตรงนี้ให้เขาคิดว่าผมไม่ได้อยู่ฟิวเจอร์แต่จริงๆก็อยู่ฟิวเจอร์นี่แหละนะครับ
แต่งของแป๊บ
โอเค มา ยิ้ม โอเค
ใครใช้ผลมังก
กลับมาแล้ว
รวะ
ผมถ่ายรูปแล้วจากหมู่บ้านข้าง
เอาแล้วทำไมพี่เสือไม่
โอ้โหเสือเหี้ย
ที
ๆ แล้วก็ดูว่าใครจะมาหรือเปล่าไม่น่ามี
พี่เสือ ขอแลกผลพระผมให้หมดเลยแล้วผลถ้าผลได้ผลแสงผล
คิดว่า
ไดมอนด์ผมให้หมดเลย
เวิร์กพอยต์ของจริง แต่เดี๋ยวไปแวะกิน
ไม่
ขอแค่ผลพระผลเดียว
พี่เสือโอ้ เงียบเงียบเงียบ
มึงเข้าใจไหมคะว่าเซิร์ฟมึงมันเต็ม
ตอนนี้ครับ
อันนี้ไงหายเต็มแล้ว
ใบมาอีกรอบนึงครับนี่ครับวงเขาเลยนะอยู่ในวงแล้วภาพที่สองส่งมาอยู่ติดคลอง
เฮ้ยเฮ้ยเขาให้ผลน้ำแข็งกูเฮ้ย
ฝั่งนี้กับฝั่งลานจอดรถรังสิตอ่ะไอฟิวฟิวรังสิตอ่ะ เดี๋ยวลองไปดูครับลองไปดู
เก็บใส่กล่องจ้า เอากูมีผลน้ำแข็งแล้วอะทำไงดีอะ
ขอ
เอาไปดิเอาไปเอาไป
เรา ตรงมาเรียบตรงเรื่อยๆแล้วหลุดแบบแล้วแสดงว่าไม่ใช่แน่นอนนะแต่มีอีกฝั่งคลองหนึ่งนั่นก็คือฟิวเจอร์นั่นเองนะครับฝั่งตรงข้ามนี่เลยนี่ฝั่งตรงข้าม
ไหนพี่เสือ
เดี๋ยวเราจะกลับรถไปที่ฟิวเจอร์กันนะครับผม
ณตอนนี้ทุกทีมไม่ห่างจากผมไม่เกิน2 กิโลเมตรนะครับ
เราจะสู้กันแบบไม่เสีย
ขอแลกผลพระอย่างเดียวผมจะไม่ยุ่งกับพี่อีกเลยผมจะไม่ขออะไรจากพี่เลยผมขอแค่ผลพระ
ใกล้มากเลยนะครับใกล้มากแต่ยังไม่มีใครเข้ามาถึงฟิวเจอร์แสดงว่า
จริงแน่
ต้องให้ชัดกว่านี้อีกแบบผมมีไอเดียเดี๋ยวผมเดินเข้าไปบิ๊กซีและถ่ายรูปข้างในบิ๊กซีแล้วบอกว่ารูปนั้นไม่ห่างจากผมเกิน100 เมตรดีเพราะบิ๊กซีอยู่แค่นี้ได้เดี๋ยวเราเข้าไป
เข้ามาในซอยที่เราไม่รู้จัก
น่าเสียจังเลย
แต่รถข้างหน้าเหมือนมีฟอร์จูเนอร์ครับ
ฟอร์จูเนอร์
ดูครับ แล้วตรงนั้นก็เห็น
ร้อย
ฟอร์จูเนอร์คันนึง
โอ้มันสวนโตโยต้า
พื้นที่ที่เน็ตถ่ายเนี่ย
ทำเหมือนทำอะไรกูได้อ่ะ
เร็วเอาเร็วๆมาเข้ามาเข้ามาเร็ว
กำแพงนี่บัวอ่ะองค์ประกอบเริ่ม
มีคนพีพีกันอยู่
ที่อยู่ห่างจากเขา50 เมตร
เอ็มว่า
คู่ไง
แต่กูเข้าไม่ได้มึงเข้าใจไหม เขาพีพีกันอยู่มันเขียนว่าอยู่อะไร
นี่ไงชนะแล้ว
เพราะว่าจะดูอีกรอบถ้าเกิดวนๆได้นะเพราะเราผ่านอยู่แล้ว
มันยังอยู่ในวง
เฮ้ย
ที่เหลือก็คือ
เฮ้ย
พี่บอก
พี่เสือ ผมขอแค่แลกผลพระผลเดียวผมจะไม่ขออะไรอย่างพี่เลยผมจะไม่ขอให้พี่แลกดัน
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป
ผมจะไม่ขอให้พี่แบกดันผมจะไม่
ส่งให้พวกเขา โอเคมันเห็น KFC เล็กๆน้อยๆ
เงียบๆเชิงตึงอยู่อาเด อันแน่
ว่าอยู่แถวเนี้ยมันก็คืออยู่ในฟิวเจอร์ไง
KFC
ใกล้ฉันเฮ้ย
เฟรนไชส์นี่ไป750
โอ้ยเหี้ย skill ผิด
แสงมันอยู่ในห้าง
ช่วยเบาๆดิ
เฮ้ยไปตรงนี้ก่อนไป KFC ดีก่อน4 นาที
โอเคไป
โอ้โห รถเมล์
บอสเรือเกิด
บัง
เฮ้ยลองเข้ารถลองเข้า
ไม่ไปตียังไงก็ตีไม่ได้
มี KFC เมเจอร์แล้ววะเมเจอร์คือนี่
ไม่มีพระกูก็ตี บอสอะไรไม่ได้เลย
เมเจอร์มี KFC ป่ะ
รู้สึกท้อ
มี KFC
ตอนนั้นให้ไปแล้วเองก็เปลี่ยนอ่ะเองบอกมันไม่ดี
มันดูไม่ได้
ไม่
เฮ้ยนี่มันติดถนน
ไม่ใช่เราไอ้ป้อง
ใช่ไปเลย
อะไรป้องอะไรเราให้เอง
ไปเมเจอร์ KFC
เรามีคลิปด้วย
ใช่
เจ้าปะล่ะ
ไม่อันนั้นมันตั้งแต่ตอนที่เรายังไปโลกใหม่ไม่ได้
อีกอันนึงด้วย
หาฟอร์จูเนอร์อย่างเดียวเลย ตรงเข้าไป
โอ้ยชิบหาย สงสัยดูซันคุงมากเกินไป
ไม่ KFC ห่างจากเขา100 เมตร
ไปดู KFC ในโลตัสไหมว่า KFC
บุ้ง บุ้งบุ้งบุ้ง มาดิมาบุ้ง มาบุ้งดิ ร้อยจ้ะ ว้ายไอ้ที่ผาย skill ผิด แม่ง
ถึงเวลาแล้วที่เราจะส่งแผนที่ แผนที่นี้จะเป็นแผนที่สุดท้าย เพราะมันบอกชัดเจนว่าผมอยู่แถวฟิวเจอร์นะครับ ต่อวันนี้มีคนมาเจอแน่ มา